มีปัญหาผมร่วงแบบออกมาเป็นกำๆออกมาแบบว่าเยอะมากเกือบหมดหัวหัวล้านอยู่แล้ว ใครมีปัญหานี้มาฟังทางนี้ค่ะ กิกี้จะมาแชร์สูตรนี่ค่ะทุกคน สูตรเคล็ดลับอยู่ในโถอยู่ในหม้อนี้เลยค่ะ สูตรเคล็ดลับผมร่วงจากของสิ่งเดียว วัตถุดิบสิ่งเดียวนะคะ หาได้ง่ายๆแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ kkd กิกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์นะคะ วันนี้กิกี้จะมาขอแชร์ สูตรบำรุงผมนะคะ การลดผมร่วงด้วยของสิ่งเดียวในครัว ในครัวอีกแล้วค่ะทุกคน มาเจอกับกิกี้ก็ต้องเจอกับสูตรง่ายๆบ้านๆทำได้เองนะคะ ที่บ้านในครัวเราหาได้ไม่ยากค่ะ วันนี้เป็นสูตรอะไรเอ่ย วันนี้เป็นสูตรลดผมร่วงนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ วัตถุดิบมีแค่สิ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้กะว่าจะมาทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆ มาทดลองสูตรลดผมร่วง ใครๆก็กล่าวขนานนามให้เขาว่าแก้ผมร่วงได้ ลดผมร่วงได้ ไปดูกันค่ะว่ามีส่วนผสมอะไร ไปดูกันเลย
วิธีการทำก็ง่ายๆนะคะ นำชาเขียวที่เรามีเลยค่ะ กิกกี้ใช้ชาเขียวตรามือนะคะ ใครจะใช้มัทฉะ green tea หรือว่าชาเขียวที่อยู่ในซองชงก็ได้ค่ะ ก็ใส่ลงไปสองช้อนชานะคะ หรือใครจะใส่เยอะกว่านั้นก็ได้ค่ะ ถ้าสำหรับซองนะคะ ก็ประมาณ สองถึงสาม ซองค่ะ ใส่ในภาชนะนะคะ ภาชนะก็ป้องกันความร้อนด้วยนะคะ แล้วก็เทน้ำร้อนลงไปเลยค่ะ ตั้งไว้ให้เย็นนะคะ สาม เอ้ย ขอโทษค่ะ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ ทำไมต้องตั้งนานขนาดนั้น เพื่อที่จะให้สารในชาเขียวออกมาได้เยอะยิ่งขึ้นค่ะ และก็เพื่อให้เย็นตัวลงนั่นเองค่ะ เรามาฟังสารแล้วก็ประโยชน์ของชาเขียวต่อเส้นผมกันเลยค่ะ ทำไมชาเขียวถึงบำรุงเส้นผมได้ กิกกี้ไปหามาให้แล้วค่ะ จากอินเทอร์เน็ตนะคะ ชาเขียวมีสารต้านอนุมูลอิสระวิตและวิตามินสูง ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของเส้นผม เนื่องจากชาเขียวอุดมไปด้วยสารแคทิซีน ที่ช่วยป้องกันการเกิดผมร่วง และมีสาร อี จี ซี จี หรือ Epigallocatechin Gallate นะคะ ซึ่งมีบทบาทในการช่วยกระตุ้นการงอกของผมนั่นเองค่ะ และสาร อี จี ซี จี นี่คืออะไรก็คือสารต้านอนุมูลอิสระในชาเขียวนั่นแหละค่ะ ขอบคุณ Google ค่ะ ความรู้ดีๆเราสามารถหาได้ด้วย Google ค่ะ และเราก็มาเทชาเขียวนะคะ ที่แบบว่ากรองเรียบร้อยแล้ว เตรียมไปใช้กันค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการใช้แล้วค่ะ
นี่ค่ะได้มาแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่ากิกกี้ทำสองโถนะคะ โถนี้คือร้อนๆที่เทน้ำให้เพื่อนๆดูนั่นเองค่ะ ที่เทน้ำร้อนใส่ไปให้ดูแต่โถนี้หมักไว้แล้วหกชั่วโมงนะคะ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ หมักชาไว้แล้วค่ะ สูตรนี้ก็คือชาเขียวลดผมร่วงนั่นเองค่ะ ไปดูวิธีการใช้ง่ายๆกันค่ะ อันนี้ร้อนขอวางก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตามกิกกี้ไปดูวิธีการใช้เลยค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ
ก่อนที่จะใช้นะคะ ทำความสะอาดสระผมเป่าให้แห้งก่อนนะคะ แล้วมาทำเลยค่ะ
ใครผมยาวมันก็จะสะดวกหน่อยเนาะ เอาใส่ไปแบบนี้เลย เนี่ย เห็นไหม หอมชาเขียวมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลงไปเบอร์นี้เลยค่ะ ใครมีฟอกกี้ก็เอาใส่ในฟอกกี้แล้วก็มาฉีดหัวได้เลยนะคะ แต่พอดีกิกกี้ไม่มีฟอกกี้
วิธีการใช้ก็ง่ายๆตามกิกกี้เลยค่ะ คือชโลมเส้นผมและหนังศีรษะเราให้ทั่วนะคะ แล้วก็นวดเบาๆบนหนังศีรษะ ทำไมต้องสระผมก่อน เพราะว่าจะล้างหนังศีรษะให้สะอาดนั่นเองค่ะ แล้วสารอาหารในชาเขียวก็จะซึมเข้าสู่รากผมเราได้ดีค่ะ หมักไว้ สามสิบ นาทีแล้วสระผมล้างออกได้ตามปกติค่ะ ปล่อยให้ผมแห้งตามลมธรรมชาตินะคะ เราก็จะได้สูตรป้องกันผมร่วงจากธรรมชาติชาเขียวแล้วค่ะ สูตรง่ายๆ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ผมแห้งขนมก็เสร็จพอดีเลยค่ะ สูตรนี้ใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะ